คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งข่าวก็น่าตกใจเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเกิดในยุค แปดสิบ
อา
แน่นอนคุณผู้ชมไม่มีใครไม่รู้จักเพลงไอ้หนุ่มดอยเต่าของวงนกแลนะคะซึ่งก็เป็นเพลงคำเมืองด้วยนะคะซึ่งศิลปินของวงนี้นะคะคนที่เขียนคำร้องแล้วก็ทำนองเพลงนี้รวมไปถึงอีกหลายๆบทเพลงอย่างคุณเทพธาราปัญญามานะหรือชื่อจริงๆก็คือคุณสมเทพปัญญามานะป่วยหนักหลังพบเนื้อร้ายในช่องปอดเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะด้วยอาการน้ำท่วมปอดจนต้องได้รับการเจาะปอดเพื่อดูดน้ำในปอดออกแล้วยังพบว่าไตเนี่ยมีปัญหาทำให้ขาบวมค่ะจึงต้องเจาะขาเพื่อเอาน้ำในช่องขาออกอีกด้วยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดตอนนี้อาการดีขึ้นค่ะแพทย์ได้อนุญาตให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านแต่ยังนัดมาตรวจสุขภาพทุกสัปดาห์ขณะที่บรรดาลูกศิษย์และก็เพื่อนๆในวงการนะคะในนามของศิลปินล้านนาก็เตรียมจัดคอนเสิร์ตการกุศลหาเงินช่วยค่ารักษาพยาบาลที่ตลาดนัดจริงใจจังหวัดเชียงใหม่ในวันเสาร์นี้นะคะซึ่งทางด้านคุณสมเกียรติสุยราชนะคะผู้ก่อตั้งวงนกแลพร้อมกับสมาชิกวงนกแลรุ่นแรกๆเลยนะคะ
ใช่ อา
ก็ได้นำกระเช้าดอกไม้เนี่ยเข้าไปเยี่ยมแล้วก็ปรึกษาเรื่องของการจัดคอนเสิร์ตช่วยเหลือด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็สร้างความรู้สึกซาบซึ้งตื้นตันให้กับศิลปินคำเมืองอาวุโสถึงกับยกมือไหว้ทั้งน้ำตาเลยคุณพร้อมกับกล่าวขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ฝากไปถึงคนรุ่นใหม่ศิลปินรุ่นใหม่ว่าให้สืบสานอนุรักษ์เพลงคำเมืองไว้ให้นานเท่าที่จะทำได้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าวงการบันเทิงค่ะ
ค่ะ
ไม่ทอดทิ้งกันแน่นอนคุณผู้ชมเวลาเราเห็นข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะอาการป่วยของศิลปินอาวุโสหรือว่าศิลปินตลกเราก็จะได้เห็นความร่วมมือหยิบยื่นน้ำใจนะคะของคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงบรรดาแฟนเพลงด้วย
ใช่ ค่ะ อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งดี ๆ นะคะ ที่คนในวงการเดียวกันเขามอบให้แก่กันและกัน
ค่ะ อืม
ภายใต้สิ่งแย่ ๆ ที่เกิดขึ้น มักจะมีเรื่องราวดี ๆ ซ่อนอยู่อย่างแน่นอน
ใช่อย่างน้อยเราก็ทำให้มีรอยยิ้มเกิดขึ้นได้ในสังคมไทยนะคะ
เห็นข่าวแบบนี้แล้วก็รู้สึกสบายใจ แล้วก็โล่งใจนะคะ
ค่ะ
ที่ตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะคุณผู้ชม
ดีขึ้นแล้วใช่ค่ะ